นี่อาจจะเป็นกาลาติกอสสุดท้ายของประธานฟลอเรนติโนเปเรส กาลาติกอสเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ ว่ากันว่าคือเวอร์ชันที่ดีที่สุดของเรอัลมาดริด Hola สวัสดีครับ ชาวมาดริดดิสต้าทุกคน วันนี้อยู่กับผมสมต่วยวัยรุ่นชุดขาว ณ เวลานี้ที่สโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยก็เรียกได้ว่าเข้าสู่ยุคเปลี่ยนถ่าย แทบจะสมบูรณ์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าทางสโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยได้มีการทำเรียกว่าโปรเจกต์กาลาติกอสมาหลายยุคหลายสมัยแล้ว ซึ่งโปรเจกต์นี้นะครับต้องยกความดีความชอบให้กับท่านประธานฟลอเรนติโนเปเรสเลยนะครับ เป็นคนจุดประเด็นครับแล้วก็สามารถทำได้จริงอย่างที่เขาได้กล่าวไว้นะครับตั้งแต่การได้รับเลือกมาเป็นประธานสโมสรเรอัลมาดริดครับโดยโปรเจกต์นี้ครั้งแรกที่เป็นรูปเป็นร่างมากที่สุดเนี่ยนะครับก็อยู่ในช่วงราวๆปี สองพัน ต้นๆครับนั่นเรียกว่ากาลาติกอสยุคแรกที่ซึ่งจะมีซุปเปอร์สตาร์ในยุคนั้นครับไม่ว่าจะเป็นซินดีนซีดาน หลุยส์ฟิโก้ เดวิดแบ็คแฮม โรนัลโด หลุยส์นาซาริโอเดลิมา ลาอูกอนซาเลสและคนอื่นๆอีกนะครับแต่ยุคนั้นเนี่ยต้องยอมรับกันเลยนะครับว่าเป็นโปรเจกต์ที่อยากรวมซูเปอร์สตาร์อย่างเดียวครับแต่เรื่องของการเข้าการเคมีในการเล่นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้โฟกัสมากครับทำให้ณเวลานั้นต่อให้มีซูเปอร์สตาร์ทั้งทีมแต่ก็อาจจะไม่ใช่ยุคที่ดีที่สุดของเรอัลมาดริดครับแล้วหลังจากนั้นครับก็เข้าสู่ในช่วงยุคกาลาติกอสยุคสองซึ่งยุคนี้เนี่ยเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จถล่มทลายครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง trophy เรื่องแชมป์ถ้วยรางวัลที่สามารถคว้ากันได้เนี่ยนะครับโอ้โหก็เยอะแยะมากมายครับรวมไปถึงเรื่องของแฟนบอลในยุคนั้นเนี่ยเกิดขึ้นมามากมายจริงๆครับแล้วก็พึงพอใจกับนักเตะในชุดนี้สุดๆไปเลยนะครับนำทัพด้วยคริสเตียโนโรนัลโดครับที่ย้ายสู่เรอัลมาดริดในปี สองพันเก้า ครับและก็มีนักเตะคนอื่นๆตามมาสมทบนะครับไม่ว่าจะเป็นคาริมเบนเซม่าแกเรตเบลครับที่เราเรียกกันว่ายุค บี บี ซี นี่ไม่รวมกองกลางเทพๆที่ได้ยกย่องว่าเป็นกองกลางที่ดีที่สุดในโลกยุคหนึ่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโทนี่โครสคาเซมิโร่แล้วก็ลูก้าโมดริชนั่นเองแล้วแนวหลังเนี่ยก็แน่นปึกๆนำทัพโดยเอลกาปิตันเซอร์จิโอรามอสครับต้องเรียกว่าเป็นยุคที่สามารถประสบความสำเร็จได้มากมายที่สุดในยุคหนึ่งของสโมสรเรอัลมาดริดเลยผลงานที่แฟนราชาลืมไม่ได้เลยก็คือการที่สามารถได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับติดต่อกันถึงสามสมัยในช่วงปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบแปด นั่นก็เรียกว่าสุดยอดมากๆแล้วครับแต่ณเวลานี้ก็เดินทางมาจนถึงกาลาติกอสยุค สามจุดศูนย์ แล้วนะครับแล้วนักเตะในยุคนี้นะครับที่เรอัลมาดริดดึงเข้ามาเนี่ยสำหรับผมมองว่ามีการพัฒนาการมองการไกล มากขึ้นเรื่อยๆครับถ้าเริ่มนับตั้งแต่ยุคแรกจนถึงยุคปัจจุบันไม่ได้คิดแค่จะเอาซูเปอร์สตาร์มารวมกันในทีมเหมือนยุคแรกๆแล้วนั่นเองนะครับซึ่งบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยพี่แบบนี้มันอาจจะไม่ได้เรียกว่ายุคกาลาติกอสหรือเปล่ามันอาจจะเรียกว่ายุคดาวรุ่งตัวเทพหรือว่าเด็กเทพในสมัยนี้หรือเปล่าครับพี่มันก็อาจจะใช่ครับแต่สำหรับแฟนราชันยังไงก็คือกาลาติกอสแค่เปลี่ยนคอนเซปต์ครับเปลี่ยนคอนเซปต์ยังไงนะครับในยุคแรกเนี่ยเน้นซูเปอร์สตาร์เข้ามาครับไม่ได้สนใจเรื่องอายุเท่าไหร่ครับอยากให้มารวมตัวกันในทีมเรอัลมาดริดได้เท่านั้นเองครับบางคนก็มีอายุเยอะแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของตำแหน่งการเล่นเนี่ยใส่ใจแต่ด้านของแนวรุกเนาะในช่วงกาลาติกอสยุคแรกแต่ในส่วนของแนวรับเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีตัวเป้งๆครับเออเหมือนพยายามจะเน้นแต่เกมรุกทำให้เกมมันอาจจะขาดสมดุลครับแล้วก็ฟันเฟืองที่สำคัญอย่างมาเกเลเล่ในยุคนั้นเนี่ยนะครับก็โดนด้อยค่าละกันเขาเลยไม่ได้อยู่เป็นตัวเชื่อมระหว่างนักเตะระดับท็อปในยุคนั้นนะครับทำให้เรอัลมาดริดยุคนั้นโอเคไม่ได้ประสบความสำเร็จมากเสร็จการพัฒนาเนี่ยนะครับในกาลาติกอสยุคสองเราจะเห็นเลยว่าทางสโมสรเรอัลมาดริดครับเริ่มมีความคิดที่จะดึงนักเตะมาตั้งแต่อายุยังไม่เยอะมากครับเพื่อให้มาโตไปพร้อมๆกันนะครับแต่ก็เรียกได้ว่าได้บางส่วนละกันนะครับบางส่วนก็ได้มาตั้งแต่อายุยังไม่ถึงยี่สิบห้าปีแต่บางส่วนเนี่ยก็มาหลังที่อายุเกินยี่สิบห้าไปแล้วก็มีเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับแต่ว่าก็เป็นการเริ่มเอาคอนเซปต์ที่ว่าจะดึงนักเตะระดับท็อปมาตั้งแต่อายุยังน้อยเนี่ยนะครับมาใช้ในกาลาติกอสยุคสองเริ่มมีแล้วนะครับแล้วก็ผสมผสานกันส่วนกาลาติกอสยุคสามนี่คือเน้นเลยครับว่าต้องเป็นลักษณะของดาวรุ่งหรือว่านักเตะอายุน้อยเท่านั้นครับบางคนก็แซวกันเลยนะครับว่านี่คือเรอัลมาดริด ยู ยี่สิบห้า ก็คืออายุตัวหลักแทบจะไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีเลยเราลองมาดูในแต่ละตำแหน่งนะครับว่าจะเป็นอย่างที่ผมพูดจริงหรือเปล่านะครับอ่ะเริ่มจากผู้รักษาประตูโอเคแหละณเวลานี้น่าจะเป็นทีโบกุตัวก็คือผู้รักษาประตูเบอร์หนึ่งนะครับแต่ว่าก็มีผู้รักษาประตูมือสองตัวเทพอย่างอังเดรลูนินครับที่มีอายุตอนนี้เพียงแค่ ยี่สิบห้า ปีเท่านั้นครับยังอยู่ในคอนเซปต์ส่วนแบ็กซ้ายเนี่ยนะครับถ้าได้อัลฟองโซเดวิสมาครับก็จะมีอายุเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นแบ็กขวาครับโอเคแหละน่าจะต้องมีตัวเก่าประคองกันบ้างณเวลานี้ก็จะเป็นแดนนี่คาบาฮาวที่เป็นพี่ใหญ่นะครับแต่เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยนะครับก็คงจะต้องซื้อแบ็กขวาที่อายุอยู่ในราวๆที่ผมบอกไปครับ ยี่สิบห้า ปีเข้ามาอย่างแน่นอนครับมีข่าวกับนักเตะหลายคนเลยทีเดียวนะครับที่ยังอายุน้อยๆในส่วนของแบ็กขวาเนาะแล้วก็เซนเตอร์คู่ครับจะมีเป็นเอแดมิลิเตานะครับซึ่งเอแดมิลิเตาอายุอยู่ที่ ยี่สิบหก ปีนะฮะและอีกคนหนึ่งที่จะยืนคู่กันนะครับน่าจะเป็นอันโตนิโอรูดิเกอร์โอเคแหละอาจจะอายุเกินนะครับสำหรับอันโตนิโอรูดิเกอร์แต่ในตำแหน่งนี้ครับเรอัลมาดริดก็มีข่าวกับเลนี่โยโรซึ่งตัวเลนี่โยโรเองนะครับอายุก็เพียงแค่ สิบแปด ปีเท่านั้นโอ้โหอันนี้เด็กมากเลยทีเดียวนะครับส่วนในแดนกลางเนี่ยนะครับโอ้โหเด็กเทพอายุ น้อยๆเพียบเลยนะครับเริ่มจากเอ็ดดูโดคามาวินกาครับออเรเลียงชูอาเมนีเฟเดริโกบาเบเดนะครับก็ยังไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีแล้วก็จูดบิลลิงแฮมนะครับและนี่ยังไม่นับถึงอาดากูแลแล้วก็บราฮิมดีอาสด้วยนั่นเองนะครับและในส่วนของแดนหน้านะครับเรียกได้ว่าเป็นเด็กเทพของจริงครับไม่ว่าจะเป็นวินิชุสจูเนียร์โรดิโกโกเอสคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับแล้วก็นักเตะที่เด็กที่สุดในแดนหน้าของมาดริดตอนนี้น่าจะเป็นเอนดริกนั่นเองนะครับเออก็ในแดนหน้าไม่มีใครเกิน ยี่สิบห้า เลยนะที่ผมพูดมาที่น่าจะเป็นตัวหลักในฤดูกาลหน้านะครับมีอายุเยอะหน่อยก็คือเอ็มบัปเป้นะครับที่ตอนนี้ ยี่สิบห้า ย่างเข้า ยี่สิบหก ปีนั่นเองหลายๆสื่อเลยคาดการณ์ครับว่านี่คงเป็นกาลาติกอสที่ดูสมบูรณ์แบบและสามารถรวบรวมเด็กอายุน้อยมาได้เยอะมากที่สุดตั้งแต่เคยทำมาครับคอนเซปต์นี้มันชัดเจนที่สุดแล้วสำหรับกาลาติกอสยุคนี้นั่นเองครับก็เลยมีการคาดการณ์กันว่ายุคหนึ่งประสบความสำเร็จน้อยแล้วยุคที่สองประสบความสำเร็จอย่างมากมายและยุคที่สามครับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากมายกว่ายุคที่สองได้อีกนั่นเองแล้วไม่แน่นะครับนี่อาจจะเป็นกาลาติกอสยุคสุดท้ายของท่านประธานฟลอเรนติโนเปเรสแล้วเพราะณเวลานี้ครับท่านประธานฟลอเรนติโนเปเรสเนี่ยก็อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีเข้าแล้วนะครับถ้าเราหวังว่าจะได้เห็นกาลาติกอสยุคที่สี่เนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนถ่ายจากเด็กๆยุคนี้นะครับแล้วเด็กๆยุคนี้ส่วนใหญ่สัญญาเนี่ยก็จะไปหมดอยู่แถวๆปี สองพันสามสิบ เลยนั่นเองนะครับท่านเปเรสอาจจะมีอายุมากแล้วนั่นเองนะครับไม่รู้แกยังจะทำกาลาติกอสยุคต่อไปไหวหรือเปล่าเพราะฉะนั้นผลงานชิ้นโบแดงผลงานชิ้นสุดท้ายของแกน่าจะทิ้งไว้กับกาลาติกอสยุคสามนี่แหละครับฤดูกาลหน้าคงเป็นฤดูกาลที่น่าดูที่สุดสำหรับแฟนราชันครับอยากจะดูกันทุกแมตช์เลยทีเดียวพลาดไม่ได้จริงๆและเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรในเรื่องของกาลาติกอสยุคสามฝากคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนี้หน่อยละกันนะครับฮาลามาดริดสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้สมตัวขอตัวลาไปก่อน Gracias สวัสดีครับ